นาจในการบรรจุระเบียบวาระนั้นแล้วและนี่คืออำนาจโดยแท้ตามรัฐธรรมนูญของท่านประธานนะครับประการที่สองนะครับการพิจารณายติ กฎหมายพรบหรือรัฐธรรมนูญเป็นอำนาจโดยแท้ของสมาชิกรัฐสภาที่เป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยตามรัฐธรรมนูญนะครับ อันนี้คืออำนาจที่เราสามารถที่จะพิจารณาอภิปรายเรื่องอะไรก็ได้ ลงมติในกฎหมายใดๆก็ได้ที่ท่านประธานได้บรรจุสู่ระเบียบวาระเรียบร้อยแล้วนะครับ ผลของมันครับท่านประธาน ถ้าคิดว่ามันขัดกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญจริงๆนะครับ ผลของการที่รัฐสภาหรือสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยได้ลงมติหรือมีมติเห็นชอบกฎหมายฉบับใดหรือเนื้อหาส่วนใดก็ตามที่อาจจะขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญนะครับหลักสากลนะท่านประธาน การถ่วงดุลระหว่างอำนาจนิติบัญญัติกับอำนาจตุลาการหรือองค์กรอิสระนะครับ แล้วก็มีตัวอย่างให้เห็นแล้วนะครับศาลรัฐธรรมนูญเคยมีคำวินิจฉัยว่ากฎหมายบางมาตราที่สภาผู้แทนราษฎรหรือรัฐสภาเนี่ยได้ลงมติเห็นชอบไปขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญผลของมันคืออะไรครับผลของมันก็คือ มันก็จะไม่ถูกบังคับใช้เป็นกฎหมายเท่านั้นเอง ในประเทศที่ไม่มีศาลรัฐธรรมนูญนะครับการถ่วงดุลของฝ่ายนิติบัญญัติกับฝ่ายตุลาการเมื่อฝ่ายนิติบัญญัติได้ตรากฎหมายใดๆไปและฝ่ายตุลาการเห็นว่ากฎหมายนั้นๆอาจขัดต่อรัฐธรรมนูญฝ่ายตุลาการก็จะไม่บังคับใช้กฎหมายนั้นๆเท่านั้นเองนี่คืออำนาจการถ่วงดุลระหว่างกันซึ่งกันและกันไม่ใช่การก้าวก่ายอำนาจแล้วมาบอกว่ารัฐสภานั้นพิจารณากฎหมายอะไรได้หรือไม่ได้ นี่คืออำนาจโดยแท้ที่ปวงชนชาวไทยมอบให้ทุกท่านมาทำหน้าที่ ในสภาแห่งนี้ แล้วผมคิดว่ายติวันนี้นะครับรวมถึงความเห็นของเพื่อนสมาชิกบางท่านที่บอกว่าเราไม่สามารถมีอำนาจในการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญได้เนี่ยนี่ก็เป็นอีกสาเหตุหลักหนึ่งว่าทำไมเราถึงต้องเร่งแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญโดยเร็วที่สุด ในเมื่อแม้กระทั่ง ผู้แทนปวงชนชาวไทยตามรัฐธรรมนูญ ประชาชนเลือกตั้งพวกท่านเข้ามาเพื่อทำหน้าที่ในรัฐสภาแห่งนี้ในการแก้ไขกฎหมายแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อให้ประเทศเป็นประชาธิปไตยมากขึ้น เรายังสงสัยตัวเองกันเลยว่าเราทำได้หรือไม่ได้ แล้วประชาชนเขาให้อำนาจเรามาทำไม ผมขอเรียกร้องสมาชิกทุกท่านนะครับ มีความกล้าหาญในการทำหน้าที่ของตัวเองในการเป็นผู้แทนประชาชนหน่อย ถ้าไม่มีความกล้าหาญเหล่านั้นครับไม่ต้องเสนอตัวมาเป็นผู้แทนประชาชนผมไม่เห็นด้วยกับการเลื่อนญัตตินี้ขึ้นมาครับขอบคุณครับ
ครับ เชิญครับผมจะให้อภิปรายตามสมควรแล้วก็เราจะได้ลงมติว่าจะให้เลื่อนหรือไม่ให้เลื่อนคำว่าเลื่อนเนี่ยคือเลื่อนญัตติของคุณหมอเปรมมาพิจารณาก่อน ที่ร่างรัฐธรรมนูญทั้งสองฉบับเชิญครับพอจะอันนี้ต้องลงมติกัน ท่านประยุทธ์ครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพ กับผมประยุทธ์ศิริพานิชบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ผมต้องกราบเรียนท่านประธานเป็นเบื้องต้นเสียก่อนว่ากับผมเห็นชอบ ในการ ที่คุณหมอเปรมศักดิ์เพียยุระซึ่งเป็นสว จากอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นเสนอเข้ามา แต่ผมก็ไม่ได้เห็นด้วยกับ เนื้อหาในญัตติ อยู่สองประการ ประการแรก ท่านก็ท้วงติงว่าท่านประธาน <coughs> มีอำนาจบรรจุระเบียบวาระหรือไม่ ชอบหรือไม่ ส่วนตัวผมนี่เห็นชอบว่าท่านประธานมี อำนาจในการบรรจุระเบียบวาระ ในการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญฉบับของท่านผลิตวัชรศิลป์และ ของท่านวิสุทธิ์ชัยนรุณ เพื่อให้สภาพิจารณา ประเด็นที่สองที่ผมในเนื้อหาตัวญัตติที่ท่านแถลงมาผมแป๊บๆหัวใจ ท่านเป็นเหมือนฟันธงท่านเป็นตุลาการรัฐธรรมนูญเสียเองว่าจะต้อง มีประชามติสองครั้งสามครั้ง มันสร้างความสับสนให้กับบรรดาสมาชิกไม่ว่าสส ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลหรือวุฒิสภา รวมทั้งตัวกับผมด้วย ความสับสนในสังคมท่านประธานจะสังเกตเห็นไหมครับภายในวันสองวันนี้ บางคนก็บอกว่า กลัวจะผิดกฎหมาย ตัวผมเองนี่ผมคิดว่าผมมีความชอบ ด้วยกฎหมายในการพิจารณาเหมือนท่านประกรณ์วุฒิพูดถึง เมื่อบรรจุระเบียบวาระผมก็มี ความชอบโดยอำนาจและหน้าที่ตามกฎหมาย ที่จะพิจารณาเรื่องใดๆที่เสนอต่อสภาได้ มันจะผิดกฎหมายอะไร คำว่าผิดกฎหมายนำไปขู่กับสังคมรวมทั้งตัวกับผมด้วยผมก็กังวลอยู่เหมือนกันว่าผิดอะไร ผมเป็นคนเรียนกฎหมายมาผมดู มันไม่ผิดอะไรที่เราจะทำหน้าที่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นนี่ผมผมกราบเรียนท่านประธานว่า ไม่น่าจะมีปัญหาในเรื่องที่กังวล ทั้งๆที่เห็นด้วยกับคุณหมอเปรมศักดิ์แต่ในเนื้อหาในญัตตินั้น ท่านก็เขียนมากไปเกินกว่า ข้อเท็จจริงที่มันควรจะเป็นไป สิ่งที่ผมกังวลอย่างยิ่งครับท่านประธาน ในกรณีที่ท่านประธานจะเดินหน้าในการพิจารณาไม่ต้องพิจารณาเรื่องญัตติตรงนี้ สมมุติว่าเดินหน้าต่อไป เดินหน้าต่อไปแล้วบังเอิญ คุณหมอเปรมศักดิ์ก็เสนอต่อศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่าเป็นโมฆะ การทำหน้าที่ของท่านประธานและ บรรดาสมาชิกรัฐสภาก็จะเสียไปเป็นโมฆะ ทำให้เกิดความเสียหายไม่ว่าด้านงบประมาณและการทำหน้าที่ ผมต้องกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เป็นสิ่งที่ผมเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในพรรคเพื่อไทย ได้พูดกลาง ที่ หน้าต่อหน้าประชาชนเป็นสัญญาประชาคมว่าเราจะมีการแก้ไข เราก็พยายามทำหน้าที่ตรงนั้น มีอุปสรรคเราแก้ไข อุปสรรคอันหนึ่งคือกฎหมายประชามติเราก็แก้ไขชั้นสองชั้นสามชั้นที่ปรากฏเข้ามา ถึงแม้ว่ามันจะเจอกับรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดและหนึ่งร้อยสามสิบแปด ซึ่งมีผลยับยั้งเราจะต้องรอหนึ่งร้อยแปดสิบวันก็ตาม แต่ก็เป็นความพยายามเป็นความต้องการ ของพี่น้องประชาชนเลยรวมทั้ง เราสมาชิก เราต้องการหวงแหนเราต้องการความสำเร็จ ถ้าในกรณีถ้าศาลรัฐธรรมนูญฟันธงปุ๊บเห็นชอบ กับการทำหน้าที่มันก็ดีไป ท่านประธานครับ ท่านประธานก็ไม่ใช่องค์กรที่จะชี้สสไม่ว่าฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลก็ไม่มีอำนาจที่จะชี้ว่า ชอบหรือไม่ชอบ สวก็ไม่มีหน้าที่ในการที่จะชี้ว่า สิ่งที่ทำนี่ชอบหรือไม่ชอบเมื่อเกิดประเด็นปัญหา องค์กรที่จะชี้ได้คือศาลรัฐธรรมนูญ ถ้าเราจะเดินหน้าต่อท่านประธานซึ่งเราหวงแหนเราอยากได้ในการแก้ไขเพราะว่า รัฐธรรมนูญจะแก้ไขหรือไม่ทำไมต้องแก้ มันมีสูญญากาศมันมีข้อบกพร่อง อย่างนี้เป็นต้นผมจึงต้องกราบเรียนท่านประธานว่า ผมจึงเห็นชอบ ในการที่จะขอเลื่อน ญัตติ ดังกล่าว ในการพิจารณาตามข้อเสนอของหมอเปรมศักดิ์เพียยุระครับท่านประธาน
ครับขอบคุณคุณประยุทธ์ครับก็อยากให้ ตรงประเด็น คือขณะนี้
ครับท่านประธานครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวฮะ ขณะนี้เรากำลังจะพิจารณาว่าจะให้เลื่อน หรือไม่ให้เลื่อนคำว่าเลื่อนคือเอาญัตติเรื่องด่วนของหมอเปรมมาพิจารณาก่อนพิจารณารัฐธรรมนูญให้อยู่ในประเด็นนี้เหตุผลไม่เลื่อน เพราะอะไรไม่เห็นด้วยเพราะอะไรแล้วเหตุผลที่ขอให้เลื่อนเลยอย่างที่คุณประยุทธ์อภิปรายไว้สักครู่ก็เป็นเหตุผลแต่อย่าลงลึกไปเรื่องว่าควรส่งหรือไม่ควรส่งไอ้ควรส่งไม่ควรส่งนั้นเอาไว้พิจารณาหลังจากที่ มีมติว่า ให้เลื่อนขึ้นมาพิจารณาของหมดก่อนครับขอให้เป็นไปตามขั้นตอนนี้เราจะได้ไม่สับสน นะหลายชื่อที่ส่งมาว่าจะอภิปรายเกี่ยวกับ จะส่งหรือไม่ส่งนั้นเอาไว้ตอน ตอนอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ช่วยกันอภิปรายเฉพาะว่าควรส่งเพราะอะไรหรือ ควรเลื่อนเพราะอะไรหรือไม่ควรเลื่อนเพราะอะไรเมื่อกี้คุณประกรณ์วุฒิก็ได้เห็นว่าไม่ควรเลื่อนคุณประยุทธ์ก็แสดงว่าควรเลื่อนเชิญครับผมจะฟังความเห็นของทุกฝ่ายครับ เพราะเราจะต้องลงมติเรื่องนี้เพราะเป็นความเห็นที่
ครับกับเรียน
ที่แตกต่างกันเมื่อมีความเห็นที่แตกต่างกันต้องลง ต้องลงความเห็น ว่าจะ ให้เลื่อนขึ้นมาพิจารณาเรื่องนี้ก่อนหรือไม่นะครับเชิญครับอภิปรายครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานครับผมปริญญาวุฒิเชิดขวัญสมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ คืออยากจะเสริมท่านคุณหมอเปรมครับในส่วนของ ยติด่วนนะครับอยากให้ทางสมาชิกรัฐสภานะครับ มองเห็นว่า สิ่งหนึ่งมันเป็นสิ่งสำคัญครับสวเราเองไม่ได้สามารถ ชี้ให้ได้ครับว่าท่านต้องทำตามเราครับแต่สวเราเองเนี่ยหากไม่สบายใจท่านไม่ต้องการสวมาช่วยโหวตร่างของท่านหรอครับ ถ้าร่างนี้มันไม่มีถึงหนึ่งในสามจริงๆแล้วท่านจะเอาอะไรต่อไปครับแล้วพวกเราจะเสียเวลากันต่อไปทำไมครับคืออยากให้คิดว่า เอาความสบายใจของทุกฝ่ายดีไหมครับว่า เลื่อนขึ้นมาก่อนให้ศาลรัฐธรรมนูญชี้ชัดว่าควรทำได้หรือไม่ได้นะครับก็ฝากความคิดเห็นไว้เท่านี้ครับขอบคุณมากครับ
คุณครับ เชิญครับมีไหมครับ เชิญครับเชิญครับ
กราบเรียน ครับ ครับท่านประธานครับ กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนายยุคลชนวัฒน์ปัญญา สมาชิกวุฒิสภาจังหวัด จันทบุรีในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ ผมในฐานะผู้นำเสนอรับรองญัตติด่วน เรื่องขอให้รัฐสภาให้มีมติส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัย ปัญหาเกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของรัฐสภาตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งสองศูนย์ วรรคสอง ตามที่ท่านหมอเปรมศักดิ์ ผู้เสนอยติ และ ไปแล้วนั้นนะครับขอให้ ประธานรัฐสภา บรรจุเพื่อเข้าพิจารณาขอมติเลื่อนร่วมการพิจารณาครับ นี่คือตามระบบประชาธิปไตยนะครับ ท่านประธาน และตามที่สมาชิกได้เสนอนั้นไม่ผิดนะครับ ถูกต้องตามกฎหมายผมเห็นด้วยครับ จึงเรียนมาเพื่อให้ประธานรัฐให้ประธาน รัฐสภาพิจารณาด้วยครับ
ครับครับขอบคุณครับนะ
ขอบพระคุณครับ
ก็มีผู้ขออภิปราย ในประเด็นว่าจะให้เลื่อนหรือไม่เลื่อนนี้นะครับส่วนว่าจะส่งหรือไม่ส่ง อีกตอนหนึ่งครับ ตอนนี้ขอเชิญ มีท่านสส ท่านจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์แล้วก็มีอีกสองท่านเตรียมตัวได้เลยนะครับก็คือคุณ สวปิญญาวงศ์เชิดขวัญนะครับแล้วก็สวนรเศรษฐ์ปรัชญากรอีกสองท่านหลังจากที่คุณจุรินทร์ได้อภิปรายแล้วนะครับ ครับอยู่ในประเด็นเลื่อนไม่เลื่อนนะครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพ กระผมจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ ขออนุญาตกราบเรียนกับท่านประธานว่ากระผมและพรรคประชาธิปัตย์เห็นด้วย กับญัตติของคุณหมอเปรมศักดิ์เพียยุระ ที่ประสงค์จะให้เลื่อนญัตตินี้ขึ้นมาพิจารณาก่อน เพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะเป็นประตูนำไปสู่การส่งศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อวินิจฉัยให้เกิดความกระจ่างต่อไป ว่าการ แก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบหก และเพิ่มเติมหมวด สิบห้าทับหนึ่ง ที่จะนำไปสู่การจัดตั้งสสรเพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้น ต้องมีการทำประชามติเสียก่อน จึงจะบรรจุระเบียบวาระ ได้หรือไม่หรือบรรจุแล้วจะพิจารณาต่อไปได้หรือไม่ กระผมขอกราบเรียนเบื้องต้นว่าผมและพรรคประชาธิปัตย์ไม่มีความประสงค์ที่จะยื้อเวลาหรือถ่วงเวลาการแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่ประการใดทั้งสิ้น ในทางตรงกันข้าม กลับสนับสนุนให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้นและประสงค์ที่จะให้การแก้รัฐธรรมนูญสำเร็จผลและเกิดขึ้นได้จริง โดยไม่เสียของ แล้วก็ไม่ไปตายตอนจบ นี่คือจุดยืนที่ขออนุญาตกราบเรียนกับท่านประธานเป็นการเบื้องต้น ที่บอกว่ากระผมสนับสนุนญัตติของคุณหมอเปรมศักดิ์ก็เพราะว่าถ้าท่านประธานย้อนไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขณะนั้น กระผมเป็นรัฐบาล พรรคประชาธิปัตย์ร่วมรัฐบาล แล้วก็พรรคประชาธิปัตย์และพรรคร่วมรัฐบาลได้มีการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบหก และเพิ่มเติมหมวด สิบห้าทับหนึ่ง เพื่อให้มีการจัดตั้งสสรขึ้นมาจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่มาแล้วครั้งหนึ่ง แล้วก็ผ่านวาระหนึ่งวาระสองไปจนกระทั่งถึงวาระที่สาม แต่ก่อนการพิจารณาวาระสามมีคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกิดขึ้น ในเรื่องของการต้องทำประชามติเสียก่อน จึงมีคำถามว่าหากยังไม่มีการทำประชามติเสียก่อนสำหรับร่างนั้นเพราะขณะที่เสนอร่างยังไม่เกิดคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญจะสามารถลงมติวาระสามได้หรือไม่ กระผมเป็นผู้หนึ่งที่เสนอให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย เพียงแต่ว่ายังไม่ทันได้มีการลงมติมีการเสนอยติให้ลงมติวาระสามเสียก่อนแล้วสุดท้ายรัฐธรรมนูญฉบับนั้นก็ถูกตีตกไป เป็นอันยุติในขณะนั้นเพราะนั้นครั้งนี้สถานการณ์ใกล้เคียงกับครั้งนั้น เป็นลักษณะที่จะเรียกว่าทำนองเดียวกันก็ได้เพราะทั้งสองร่าง ที่มีการบรรจุในระเบียบวาระทั้งของพรรคเพื่อไทยของพรรคประชาชนยังไม่มีการทำประชามติมาก่อน จึงมีคำถามว่าแล้วท่านประธานจะบรรจุได้หรือไม่ หรือถ้าท่านประธานบรรจุแล้วจะพิจารณาต่อไปได้หรือไม่ นี่ก็คือสิ่งที่ขออนุญาตกราบเรียนกระผมขออนุญาตท่านประธานตรงนี้ครับจะไม่พูดหลายรอบครับที่จะนำความเห็นจากกลไกสำคัญทั้งฝ่ายบริหารและนิติบัญญัติที่เคยให้ความเห็นเรื่องนี้หยิบยกขึ้นมากราบเรียนต่อท่านประธานสภาและเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับการพิจารณาเลื่อนหรือไม่เลื่อนครับเพื่อนำไปสู่การส่งศาลรัฐธรรมนูญ มีสี่ความเห็นที่ขออนุญาตหยิบยกขึ้นมาประกอบการพิจารณาเลื่อนหรือไม่เลื่อนเพื่อส่งศาลรัฐธรรมนูญต่อไปในอนาคต หนึ่งครับ
ท่านท่านประธานครับ
ความเห็นของ
ท่านประธานครับ ขออนุญาตครับ
คุณประกรณ์ประกรณ์วุฒิเชิญครับ
ขอขออนุญาตท่านประธานครับ
ประท้วงไงยกมือประท้วงคุณจุลินทร์รอสักนิดนึงครับ
อ่าผมผมขอประท้วงท่านประธานในข้อบังคับข้อห้าแล้วก็ขออภัยท่านจุลินทร์ด้วยนะครับขออภัยท่านประธานด้วยครับที่ต้องประท้วงแต่ผมอยากให้
ครับ
กระบวนการเนี่ยมันเดินต่อได้โดยเร็วนะครับ
ครับครับ
คืออย่างที่ท่านประธานได้วินิจฉัยไปแล้วนะครับว่าขออภัยนะครับผมประกรณ์วุฒิ อุดมพิพัฒน์สกุลนะครับสมาชิกรัฐสภานะครับอย่างที่ท่านประธานได้วินิจฉัยไปแล้วนะครับว่าณตอนนี้เนี่ยเราอยู่ใน ยติที่ว่าเราอนุญาตให้เลื่อนระเบียบวาระ ยตินี้ขึ้นมาก่อนหรือไม่นะครับเราไม่ได้อยู่ในยติที่เห็นด้วยว่าจะส่งศาลหรือไม่ส่งศาลนะครับตอนนี้ผมคิดว่าเนื้อหามันอาจจะเริ่มเข้ายติกันค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นเนี่ย ผมก็ได้ประสานกับวิปเบื้องต้นนะครับเพื่อให้ความรวดเร็วนะครับผมคิดว่าเราอาจจะ ต้องขอให้หลายๆท่านเนี่ยรอให้เข้ายติแล้วก็อภิปรายตอนนั้นว่าเห็นด้วยกับการส่งศาลหรือไม่เห็นด้วยกับการส่งศาลและขอให้ท่านประธานควบคุมการประชุมว่าณตอนนี้ให้เป็นเหตุผลว่าเราควรเลื่อนหรือไม่ควรเลื่อนระเบียบวาระนี้ขึ้นมาก่อนจริงๆนะครับเดี๋ยวจะได้
ครับ ครับ
ดำเนินการต่อได้โดยเร็วว่าเราจะเข้ายติหรือว่าจะเข้าร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญครับขอบคุณท่านประธานครับขออภัยท่านจุรินทร์อีกครั้งครับ
ครับ ครับขอบคุณคุณ ประกรณ์วุฒิคุณจุลินทร์ผมคิดว่า
ท่านประธานครับกระผมไม่ขัดข้องครับ
ประเด็นก็ก็ตรงท่านท่านพูดสั้นๆประเด็นก็
กระผมไม่ขัดข้องที่จะยุติการอภิปรายตอนนี้แต่ต้องขอสงวนสิทธิ์ไว้ว่ากระผมอาจจะต้องพูดครั้งที่สองเดิมตั้งใจพูดครั้งเดียวจะไม่เสียเวลาของสภาครับ
ฮะ ครับครับ ได้ได้ครับ ได้ได้ครับความว่า ครับได้ ได้
กระผมและพรรคประชาธิปัตย์สนับสนุนให้มีการเลื่อนญัตติหมอเปรมศักดิ์ขึ้นมาพิจารณาก่อนครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ก็ครับขอบคุณท่านจุลินทร์ครับ ขอเชิญท่านสวนรเศรษฐ์ปรัชญากร และอีกท่านหนึ่งนะครับท่านสว รัชนีกรทองทิพย์นะครับนะกรุณาให้อยู่ในประเด็นสั้นๆว่าทำไมต้อง ต้องเลื่อนทำไมไม่ต้องเลื่อนนะครับเชิญครับ
ขอบคุณครับท่านประธานครับผมนรเศรษฐ์ ปรัชญากรสมาชิกวุฒิสภานะครับ ผมขออภิปรายสนับสนุนทางท่านสมาชิกประกรณ์วุฒินะครับว่าเราไม่ควรพิจารณายตินี้ขึ้นมาเลื่อนขึ้นมา เลื่อนขึ้นมาพิจารณาเป็นอันดับแรกนะครับเพราะผมคิดว่า เรื่องด่วนที่เราจะพิจารณาในวันนี้มีแค่เรื่องเดียวครับคือการพิจารณาเรื่องของการแก้ไขมาตราสองห้าหกเรื่องของรัฐธรรมนูญของพี่น้องประชาชนครับ เรื่องของการ ส่ง คำวินิจฉัยให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอีกครั้งนี่ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับต้องเรียนท่านประธานอย่างนี้ครับว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีมาตั้งแต่ปีหกสี่แล้วแล้วเราก็ในปีที่แล้วเดือนมีนาคมปีหกเจ็ดเนี่ยเราก็เคยส่งให้ทางศาลรัฐธรรมนูญตีความมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับซึ่งศาลก็ไม่รับนะครับก็บอกให้ไปดูคำวินิจฉัยเดิมนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ไม่ใช่เรื่องด่วนเลยนะครับและการที่เรานัดประชุมกันในวันที่ สิบสาม สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้เนี่ยเรามีวาระกันมาตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับตอนแรกเราจะนัดกันตั้งแต่กลางเดือนมกราคมด้วยซ้ำแล้วก็มีหลายท่านบอกว่ายังไม่มีเวลาได้ศึกษาในเนื้อหาแต่ละร่างที่ทางแต่ละพรรคเนี่ยเสนอมาก็เลยขอเลื่อนมาเป็นเดือนกุมภาพันธ์นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นเรื่องด่วนที่ท่านกังวลใจจริงๆเนี่ย มันมีเวลาหลายเดือนมากที่ท่านจะยื่นญัตตินะครับหรือท่านจะปรึกษาหารือหรือท่านจะส่งคำวินิจฉัยไปที่ศาลรัฐธรรมนูญแต่ท่านกลับมาทำในสิบห้าชั่วโมงสุดท้าย ผมเลยไม่คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องด่วนอะไรนะครับที่เราจะต้องเลื่อนญัตติขึ้นมาพิจารณากันในวาระแรกของวันนี้นะครับผมคิดว่าเรื่องการเสนอ ไปให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราเคยทำมาแล้วในปีที่แล้วนะครับผมคิดว่าคนปกติคนที่มันมีคนไม่ปกติเท่านั้นแหละฮะที่จะเสนอทำสิ่งซ้ำๆแล้ว
ครับ ครับเดี๋ยวกรุณาถอนคำพูดว่าคนไม่ปกติครับอันนั้นเป็นการเดี๋ยวเดี๋ยวเสียหายนะ นะครับไม่ต้องถอนคำว่าคนไม่ปกตินะครับครับ
ติครับคนปกติเนี่ยจะไม่ทำ สิ่งที่ซ้ำๆและหวังผลที่แตกต่างไปนะครับ ก็ขอเรียนท่านประธานครับว่าขอสนับสนุนนะครับให้ตามที่ท่านสมาชิกประกรณ์วุฒิว่าขอไม่ให้ญัตตินี้เลื่อนมาเป็นวติแรกนะครับแล้วก็ขอ เชิญชวนนะครับท่านสมาชิกรัฐสภาทุกท่านนะครับให้แสดงความกล้าหาญนะครับยืนยันในอำนาจหน้าที่ของท่านนะครับที่จะผลักดันรัฐธรรมนูญ ฉบับใหม่นะครับให้ได้พิจารณาและก็ทันในการเลือกตั้งปีเจ็ดสิบนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณคุณนรเศรษฐ์นะครับต่อไปครับท่านสวรัชนีกรทองทิพย์เชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพดิฉันนางสาวรัชนีกรทองทิพย์สมาชิกวุฒิสภาจากจังหวัดพังงาในฐานะสมาชิกรัฐสภา ดิฉันขออภิปรายสั้นๆในการขอสนับสนุนการขอเลื่อนยติด่วน ที่ได้มีการ ยื่นเข้ามาโดยคุณหมอเปรมศักดิ์ เนื่องด้วยเหตุผลว่า ญัตติด่วนนี้ควรที่จะได้รับ การเลื่อนขึ้นมาพิจารณาก่อนที่จะเราจะนำไปสู่การอภิปรายการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือไม่ในภายหลังเลื่อนขึ้นมาเพื่อจะดูว่า สรุปแล้ว รัฐสภา รับมตินี้ไหม แล้วหลังจากนั้นมีการลงมติว่าให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่ เนื่องด้วยเพราะ ก่อนที่จะทำอะไร เราต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วนก่อนว่า ถูกต้องไหมตามหลักการ ถ้าถูกต้องทำต่อได้ ถ้าไม่ถูกต้องหยุดไว้ก่อนปรึกษาผู้รู้หาความรู้ทบทวนให้ถ้วนถี่ก่อน ถ้าไม่เลื่อนขึ้นมาพิจารณาก่อนคำถามคือท่านจะนั่งอภิปรายไปอีกสิบกว่าชั่วโมงเพื่ออะไร เพื่ออะไร ดิฉันเข้าใจว่าทุกท่านมีภารกิจ ทุกท่านมีภารกิจแต่นี่คือภารกิจเพื่อชาติ ภารกิจส่วนตัวเอาไว้ก่อนวันนี้เรามา ดิฉันก็เป็นหนึ่งในคนที่ลงชื่อในการอภิปรายในในฐานะของ สมาชิกรัฐสภาเช่นเดียวกัน เมื่อวานลูกสาวดิฉันเพิ่งออกจากโรงพยาบาลดิฉันยังขึ้นมาประชุมถ้าในวันนี้ ที่ประชุมรัฐสภาจะขอเลื่อนให้พิจารณามตินี้ เป็นการพิจารณาก่อนที่จะอภิปรายดิฉันเห็นด้วยอย่างยิ่งทำให้ถูกต้องก่อนตามขั้นตอนขอบพระคุณค่ะท่านประธาน
ครับขอบคุณคุณรัชกร มีมีท่านผู้ใดจะอภิปรายไหมครับ ผมคิดว่าเพียงพอนะครับที่จะวินิจฉัยว่าเราควรจะเลื่อน หรือพิจารณาไปตามวาระที่มีอยู่เดิม ก็มีอยู่เท่านั้นนะครับอภิปรายไปก็มีเท่านั้นเมื่อลงมติอย่างใดอย่างหนึ่งแล้ว ก็ ขอส่งรายชื่ออภิปรายต่อไปนะครับเพราะว่า เดี๋ยวผมจะแจ้งว่าวิปสามฝ่ายเขาหารือกันแล้วเดี๋ยวก็ผมก็จะแจ้งว่าจะทำไงต่อไปครับในช่วงนี้นะครับ ผมเห็นว่าการอภิปราย เพื่อที่จะลงมติว่าควรจะเลื่อน ญัตติด่วนของคุณหมอเปรม ขึ้นมาพิจารณาก่อนวาระเดิมที่มีอยู่คือเรื่องพิจารณารัฐธรรมนูญสองฉบับหรือไม่นะครับ เราจะพิจารณาควรเลื่อนหรือไม่ควรเลื่อนครับแต่ว่าก่อนที่จะ ลงมติก็ต้องขอตรวจสอบองค์ประชุมก่อนนะครับ ขอเชิญท่านสมาชิกที่อยู่ข้างนอกนะครับ หรือกำลังประชุม กรรมาธิการครับก็ขอให้เข้ามาในห้องประชุมเพื่อจะลงมตินะครับ
อ้าว
ครับ
ผมผมทำไมผมไม่ได้กด
ครับขอเชิญท่านสมาชิกที่อยู่ข้างนอกเข้ามาลงมตินะครับ ถ้าเข้ามาแล้วกรุณา เสียบบัตรแล้วก็แสดงตนด้วยนะครับ ท่านสมาชิกกำลังทยอยมานะครับ เมื่อเข้ามาแล้วกรุณาเสียบบัตรแสดง นะครับ